อยู่ใบตองลูก อู้นั่ง
อ่ะใครจะช่วยยายคุณอ่ะไปดูกันยายคุณทำยังไง
ทำอะไรเหรอคะ
ทำเอา
อ้าวไปดูก่อนว่ายายคุณจะเจอตัวอะไรแปลกประหลาด
มันหมุนเข่าคันมันใบสอยๆมันหมุนเข่ามันเป็นกุลูนั่งอ้วคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
นี่ครับ ลักษณะของใบมันจะหมุนแบบนี้ครับ
เออหมุนเข่าแบบนี้
มันคืออะไรนะครับยาย
กุลูนั่งอ้ว
ครูนางอ้วกคืออะไรครับ
เพิ่นว่ากุลูนั่งอ้วเพิ่นไปตายอยู่อันนี้เป็นหนอนเป็นตัวหนอน
มันเป็นหนอนหรือว่าเป็นอะไรครับ ตำนานเขาว่ายังไงครับยาย
ตำนานเพิ่นว่า กุลูนั่งอ้วว่าได้กันไปไป กุลูเลยอันอันนั่งอ้วกับกุลูเลยไปสัญญากันว่าไปผูกข้อตายใส่ต้น กล้วยวัน
อีหลีบ่
แม่นเรื่องว่าสั่นเนาะความบอกคนนี้คนตัวผู้เฒ่าก็บ่จักแล้วว่าหั่น ตัวเด็กน้อยตั้งแต่สมัย
เออ อ่ะเดี๋ยวเขาจะมาพิสูจน์กันว่าข้างในมีอย่างแน่เอามากิ่งหนึ่งก่อน
เออ คือพันหลายๆตัวละเนาะ
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเด้อเข้ามาเบิ่งก่อน เข้าไปเบิ่งหมอง นี่เลยครับนี่ครับเนี่ยเข้ามาเบิ่งก่อนว่าข้างในเป็นหยัง
เอามาผิ่นเนี่ยไปเบิ่งตำหลาย
บ่
เอามันหมุนดีอยู่ดิเออเบิ่งนี่เอาคือติดดีแต่
คือพันดีใส่ยาย
เอาคือพันหลายรอบคักต้น โอ้
อืมคือเก่งค่ะเอาอย่างพันแป๊บนึงได้
โอ้นั่นน่ะขี่มันต้นนั่นขี่มันได้นั่น
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวโอ้มันคืองามใส่ยายเดี๋ยวขอทายคีย์ก่อนแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวยายผมยายผมเปิดยายแป๊บนึงครับยายผม
ผู้ใหญ่บ้าน
ขี่ไงครับ
ขี่ใหญ่คักเด้อบ้านก้อนขี่เพิ่นน่ะ
คือขี่ไงไม่กินอย่างยาย
เอามีแต่ขี่ได้มาพี่
มันกินอย่างยาย
มันก็กินใบตองเพิ่นจังไดนี่เจ้าหันหนูนี่ออกมันเห็นโตมันบ่
กูลองอ้วนเป็นยังไงผมก็บ่เคยเห็นเลย
มันก็ขี่ไงแท้
ไอ้ตัวมันอยู่ไส
อ้าวตัวไปใส่แล้ว
จากนั่นนั่นอยู่แปะมือเจ้านั่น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 ่นั่นนั่นโตมัน
นี
นั่นล่ะ
มันคือตัวใหญ่แท้
เพิ่นเขาเรียก
นั่น
คุโรนางอัว
โอ้จังไดจังขี่ใหญ่คักแท้ขี่หลายคักตัวนี้
คือตัวใหญ่แท้ คือคือขี่ลายแท้ยาย คือตัวขาวมันคือขาวกระจายอย่างนี้
ถ้าถ้าถ้ามีพวกนี้นี่ มันจะไม่มีต้นกล้วยจะไม่ตายพาย
อุดมสมบูรณ์มาก
โอ้แต่หัวก็เห็นเด่น
เมียนครับ มันมีสองอัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเลย
ตะกี้บ่ตะกี้มีแต่แบบมาบ่เคยเห็นหัวแต่เห็นเนี่ย
หัวก็เห็นมันมีโดนมาแล้วมันก็อยู่ในอันนั้นมันก็อยู่ในอันนั้นมันบ่ได้ออกใส่แดดมันก็ขาวติล่ะมันเป็นกุลูนั่งอ้วแม่น
มันเกิดจากหยัง มันเกิดจากหยัง
ไม่ใช่มันเกิดจากอันใดแล้ว
อันนี้คืออึมันที่กำลังปล่อยนี่
เอาไปเลี้ยง ก็
อยากเห็นอยู่
เลี้ยงมันก็จะเป็นผีเสื้อเหมือนกันกับไอ้
คือจังดักแด้ล่ะเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งเขาจะไป
บี้ลูกบี้ครับ
อืม
สังเกตกัน
แต่เมื่อคืนนี่แม่กับเบียร์ตัวบอกเยอะเลยมันจะกินขึ้นไปเรื่อยแล้วมันก็จะถ่ายถ่ายถ่ายลงมาก็ม้วนม้วนม้วนกินไป
ไม่แล้วมันกินอะไรครับอยากรู้
กินใบนี่แหละนี่นี่นี่
ใบอันนี้แล้วค่อยมันกัดกัน
กินใบตองเหรอ
นี่กินใบตอง
แม่น
เหรออาหารมันเป็นมังสวิรัติมาก
เป็นใบตองครับเป็นอันนี้
มันกินอาหารที่ดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนเอาเก็บขี้เก็บไว้จะไปส่องกล้อง
เออเก็บ
อยากรู้
โอ้ยตัวนี้มันจะเป็น
อย่างไรเหรอคะ
เอาอัน
ใบตอง
นี่ยังก่อน รู้แล้ว กูรู้นั่งอัว
ใบตอง
หรือใบตอง ลูก กูรู้นั่งอัว
อ่ะใครจะช่วยยายคุณอ่ะไปดูกันยายคุณทำยังไง
ทำอะไรเหรอคะ
ทำเอา
อ้าวไปดูก่อนว่ายายคุณจะเจอตัวอะไรแปลกประหลาด
นอนค่ะ
อ่าลองดูลองดูช่วยยายคุณไปอยู่ใกล้ๆเร็ว
เออ
อ่ามาดูข้างล่างไหมจะได้มองเห็นกันทุกคน
เออเอานี่ก็ได้
อ่าครับอ่าเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวให้ยายคุณค่อยๆแนะนำว่าจะเปิดยังไงไม่ทำลายมัน อ่าทุกคนนั่งลงครับ อ่านั่งลงไหมไทยนั่งลง
เอาน้ำลายตัวนี้ติดดีเนาะ
อ่าพี่ดีมลองดูช่วยยายคุณ
เอาหมุนออกไปลูกค่อยแกะออก
พี่ดิมกลัวไหม
บ่กลัวดอกลูกมันบ่ได้ตอดดอก
ไม่ไม่ แล้วแล้วตัวมันนิ่มไหมคะ
นั่นมันฉี่เห็นฉี่
อู้ขี้
ขี้มันมาละ
มันแล้วเห็นฉี่แล้วนะ ไปหมุนออกไปอีกลูก
เห็นอุจจาระแล้ว
น่ะได้
อยู่ใกล้มาก
ตัวนี้ขาวกว่า
อยู่ใกล้
เฮ้ยลูกนี้สวยอ่ะ
อันนี้สวยมันขาวกว่ากันเลยนี่
นี่มันกำลังขี้เลย
อย่าดูมันขี้สวยมากเลยอ่ะ
นั่นก็นั่งขี่ออกนั่น มันขี่ออกอยู่เรื่อยๆตัวนี้มันงอนออก
ว้าว
นั่นเบิ่งอยู่ในตัวนี้ใหญ่
ตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่หมู ดูที่มันมีขนด้วย ที่มันมีขนด้วยเหรอ
นี่หัวมัน
แล้วก็เอาไปวาดหัวมันขาว หัวมันขาวดีเนาะ อุ๊ยบอกละ มีขนด้วย
มันหน้าดำนะนี่ยาย ไอ้ดำๆนี่มันไม่ใช่ขี้มันนะมันเป็นหัวมัน นี่มันกำลังชูคอ นี่มันชูคอ หน้ามันดำ
อืม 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 โอ๊ย อืมเออที่ตกเอ้ยแล้วของมันเหมือน งั้นอันนี้ก็คือว่าที่ดำดำ
มันออก
ไม่รถตรง
เทาๆหน่อย
มันหัวเล็กแล้วก็หน้าดำ
มันเป็นตัวประหลาดเลยคะ ใช่ ตัวประหลาดที่มาจากต่างดาว โอ๊ย
อ๋อ
เดี๋ยวก็โดนกินซะหรอก
ดูมันกำลังสร้างเส้นใยเห็นไหม มันชักใยทำให้มันพันรอบตัวเก่งมากเลยอะเห็นว่ามันเอาปากชักใย
โอ้ตัวใหญ่ ว้าว
เนี่ยมันกำลังจะชักใบตองแล้วก็พันรอบตัวมันลองสังเกตให้ดี เห็นไหมมันเก่งมาก
แกงคะหนูเห็นหนูเห็นเส้นแล้วค่ะ
อืมเห็นเส้นไหม มันเก่งมากเลย
เหมือนเส้นใยแมงมุมค่ะ
นี่ไงมันเห็นแล้ว
เห็นแล้วค่ะ
โอ้มันเก่งมากเลยอ่ะ
หนูเห็นก่อน
ห้องไปตรงน้ำ
เห็นไหมมันเก่งมาก
มันจะทำงานสร้างบ้าน
เห็นป่ะมันเอาไปต่อกับใบตอง เก่งมากเลยหนู
สู้ๆนะ
อะไรนะบอกให้มันสู้ๆเลยเหรอ มันจะหัวกลับทำไมกำลังถ่ายอยู่
พี่บีไม่วาด ทำไมมันเป็นแบบนั้น
อันนี้หัวมันตอนมันกำลังเบี้ยว ฮะ
ดูของหนูสิ อย่าลืมทำให้มันเหมือนจริงหน่อย จิ๊บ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 อือหือมันมีเหลืองเหลืองตรงหัวมันอะ
ดำๆพี่
เอ๊ะ มันมีเหลืองเหลืองตรงคอมัน อ่ะ อุ้ย
มันกำลังปิดแล้วนั่น
เก่งมาก
เก่งมากทำกันเอาขี้ออกด้วย
เก่งมาก มันเอาขี้ออกด้วยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ
ไหนไหนที่
มันเอาหัวดันขี้ออกเมื่อกี้
<laughs> เป็นตัวอย่าง
ครับ
มันมันโดนแสงไม่ได้
มัน
แล้วก็มัน
ดำดำดำนี่เพราะมันนี่ขี้มันเลยหนามันดำ
เนี่ย
แล้วมันกับพ่นเส้นใย
อ๋อมันคือมันต้องต้องต้องดึงเข้าไปใช่ไหมเส้นใย
แมนครับพ่นใยห่อตัวมันโคตรเก่งเลย
คือมันมันมันต้องการความเย็นอ่ะเพราะใบกล้วยมันเย็น
สุดยอดเลยอ่ะ
อืม
พ่นเส้นใยเห็นไหมเห็นเอ้ยมันมีขาขามขาเหมือนดักแด้เลยอ่ะ
อืม
แล้วมันก็เตะเตะขี้ออก
นั่น
โอ้
หัวมัน
หัวดำครับใช่ครับ
มันแค่เหมือนลักษณะขี้เฉยๆ
หน้าตา อืม เก่งมากหนู
เก่งมากเหมือนตัวใหม่ตัวม่อนเลย
โอ้
สัตว์ประหลาด
ลงนกไหม
ฮะ
ยังไหม
แมลงประหลาด ไม่มี
เวียดนาม
ไม่มี
นั่นแหละ
ก็อยู่ในนั้นไง ไอ้โคตร
พี่วาดไม่เป็นเหมือนกันหนูเนี่ยกำลังวาดใบตองมันกำลังหัวใบตอง
ตัวใหญ่ โอ้ย หนูก็อยากวาดใบตองนี่แหละ
ไหมบ่ปวดขาบ่ไหมยังไปยังมาอยากเห็นไหมไหมโซ่กันนะไหม อุ้ยมันมีขน
มันมีขน เหมือนดูหนูวาดขนมันด้วย เฮ้ยตรง อ้าว ตรงหัวมันก็มีขน แต่พี่ดิมพูดว่าขี้มันมีขน <laughs> พี่ดิมคิดว่า ทำไมเป็นอย่างนั้น
นั่นไงมันกำลังพ่นออกแล้วนะ ออกแล้วนะมันพ่นออกแล้ว
อืม อืม
มันกลัวแสง
อุ้ย มัน
มันกินอันขาวๆ มันคืออะไร
ขาวๆมัน มันกินแล้วก็พ่นใยเหรอ อืม อืม
โอ้มันมีเส้นพร้อม เงียบง่าย อ่าจริงด้วย มันมีเส้นน่ะ ยำมันกระดูกกระดิกมันก็จะใช้ ลังมันงง
เออ วาดอะไรน่ะ ดาว
หึหัวหน้าตายไง ไหมไทย
นี่กำลังอัน
ไหน
ต้นไม้ตกลงมา
อะไรนะไหมไทย
ใบไม้กำลังร่วงใส่ต้นไม้
อืมร่วงมาจากไหนครับ
มาจากท้องฟ้า
อืมร่วงมาจากท้องฟ้า
ปาดหนูขามันมีสามขานะ
ฮะ
ขามันมีสามขานะ
หนู
ถามดรแกงก็ได้
อาจารย์ดรแกงคะ มันมีสามขาเหรอคะ
มันคล้ายๆดักแด้ครับสามคู่ไง
ขาว
อืมมันจะนั่งขาวค่ะล่ะ
เป็นแมวแบบนี้นี่แหละพี่ดีมแบบแบบนี้นี่แหละหนูผ่านมาแล้วนะ อุ้ย
อืมสวยสวยสวย
สวยกันทุกคนเลย
แต่หนูอ่ะ
อ้าว ไม่
ค่ะ
อยากให้เห็นน่ะแนว
อืม
แนวม่อน
<laughs>